สวัสดีนะครับนานะวันนี้ <coughs> ผมก็จะมาเดินตีปลาช่อนนะครับ ตามคลองนะครับนี่ครับ หมาย จะมาลองรอกใหม่ด้วยครับผมพอดีว่า ซื้อรอก มาใหม่ นี่ครับ เลยว่าสติ๊ก S VTW 2024 ครับ จะมาลองดู รอกที่แพงที่สุดเลยในชีวิต มาลองดูกับ หมายคลองนะครับนะ จะมีผลงานไหมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับผม นี่ครับสภาพหมาย ตามอยู่ไม่กี่ไม้เงียบไปแล้ว นี่ครับมาละ ปลา โอ้โหใหญ่ครับ โอ้โหใหญ่มาก ปลาช่อนครับผม เฮ้ยชะโด โอ้โห เกี่ยวนิดนึงครับกระหลักแล้ว นี่ครับ ไซโล เอาจนได้ครับ โลครับกัดตรงพุ่มไม้พุ่มนั้นครับ นี่ครับ เปิด เหมือนหมาครับ รอกใหม่ครับ สุดยอดเลยไซส์เกือบโลครับผม เดี๋ยวปลดก่อน สุดยอดครับ นี่ครับชะโดคอ หนึ่งตัวครับ